ไปห้อยก็ได้ก็มีห้อยเขาคดก่อนละ เขาควัดเขาขุดก่อนแล้วเนาะ <laughs> มันก็ยังเห็นอยู่เนาะงึดอยู่เนาะมันก็ออกหลายสมควร หน่อไม้จากธรรมชาติเนาะเอ้ย บ่ได้แม่นปลูกนะนี่โอ้อยู่หันนอหนึ่งหันอยู่ทางใน จะเอาไปลวกไปต้มกินเนาะนึ่งกินโอ้แต่ว่าอันนี้ผักกูดนี่ นี่ผักกูดนี่กินได้ตัวนี้ นี่
อันนี้
นี่แหละผักกูดนี่
ผักกูด
กินได้แหละนี่ บอนเนี่ยเอาไปเฮ็ดบอนอันนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยอู้ดิผักกูดนี่มาผักกูดก่อนเบิ่ง อยู่แคมป์ให้ของน้องสุกเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ยคักๆๆโอ้อุดมสมบูรณ์คักป่าแถวนี้ เอาไว้ในกระตานี่แหละ
เบิดแล้วมันไม้ครับขึ้น
อู้ขาวคักเนาะ ผักกูดแถวได้หลายสุก อ๋อเป็นป่าแล้วเนาะแถวนี้เนาะ หน่อผักกูด คักๆๆอุดมสมบูรณ์คักพี่น้องเอ้ย
มันก็ดีแต่ว่ามา
ผักกันจองวะเนี่ย
เออ
โดย
รสชาติมันจะออกขมๆหน่อยนึง โอ้อุดมสมบูรณ์คักผืนป่า อยู่แคมป์ไห้ของน้องสุกนี่
กันจอง
นี่พี่น้อง
ผัก
บ้านน้องสุกเอิ้นว่าผักติ้งตบ <laughs> เฮากินดิบเลยว่าเลยจังใดเขาเอิ้นว่ามีหยังก็ภาษาบ้านน้องเนี่ย
ผักกินตบ
ผักตีนตบอาหารตามธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ย
ธรรมชาติ
บ้านน้องเคยกิน
<laughs>
ขนาดน้องก็ยังเคยกิน
เนาะ กินกับแกงหน่อไม้แซ่บน้องสุกว่า ผักกันจองผักกูดมัน เป็นป่าแล้วเด้พี่น้องเอ้ยนี่เด้ อุ้ย เป็นป่าเลาะตามสายห้วยยาวพุ่นเลยซ้ำสิเอา วิชาหาอยู่หากินของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้องทั้งหน่อไม้ทั้งผักกาดจองทั้งผักกูด ทั้งผักตีนตบ โอ้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิซิมเบิ่งรสชาติผู้ใดมาอยู่นำนกสุกก็บ่อดตายดอกพี่น้องเอ้ยสุกมาและมานคักมาครั้งยังบ่ได้เจอแต่เห็ดปวกเด้อตอนนี้ คันได้เจอเห็ดปวกนี่โอ้แฮงคักแหละ นี่มักหลายๆนี่พี่น้องเอ้ย โอ้นี่ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าพี่น้องเอ้ย ผักกูดผักน้ำผักหนังนี่ผัก ก้านจองพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผักติ่งตบนี่หน่อไม้ทางลมนี่เต็มเลยนี่ผักบ้งอันนี้ผลงานสุดยอดเลยน้องสุกโอ้เหือแตกเหือแตกเช็ดแน่เหือนะ เดี๋ยว เลาะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาจนพ่อแกงพ่อต้มพอละ จะพากันกลับออกไปให้อีก นี่แหละความสามารถ ความสู้ชีวิต ของผู้หญิง ตัวน้อยๆสู้ชีวิตมาเพียงลำพังกับแม่เนาะ ຂາດເສົາຫຼັກນຳພາຄອບຄົວໃນການສ້າງສາພັດທະນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃນການຫາຢູ່ຫາກິນ. ໄປຫ້ອຍກໍໄດ້ກໍມີຫ້ອຍເຂົາຂວດກ່ອນລະ ເຂົາຂວັດເຂົາຂຸດກ່ອນລະເນາະ. <laughs> ມັນກໍຍັງເຫັນຢູ່ເນາະ ງຶດຢູ່ເນາະ ມັນກໍອອກຫຼາຍສົມຄວນ. ໜໍ່ໄມ້ຈາກທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນປູກນະນີ້. ໂອ້ ຢູ່ຫັ້ນໜໍ່ໜຶ່ງຫັ້ນ ຢູ່ທາງໃນ. ເຈີແລ້ວ ເຈີແລ້ວ ມາ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍນະ. ຄັນຢາກໄດ້ໜໍ່ດັງດິນຂາວໆ ໜໍ່ນາງດິນຂາວໆ ຕ້ອງໄປແຄມແມ່ນ້ຳຊີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສ່ວນຫຼາຍມັນຈະເປັນໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ເນາະ ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ໜາມຫັ້ນນະ. ໜໍ່ຂາວຄັກເລີຍ ໜໍ່ບັກໃຫຍ່ໆ.
ປ່າຫາໜໍ່ໄມ້
ອັນລະບໍ່ແມ່ນບໍ່ ອັນນັ້ນສຸກ ຂາວໆນະ?
ໃຊ່ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ. ໂອ້ ມັນຍັງນ້ອຍເນາະ ຢາມັນ.
ແລງຊິໄດ້ກິນໜໍ່ໄມ້ຊະກ່ອນຈັ່ງມື້ນອນ.
ໂອ້ ຢູ່ຫັ້ນກໍແມ່ນບໍ່ຫັ້ນ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໄອ້ສຸພັດຈັດການໄດ້ໜໍ່ຫຸ່ນ. ແກງຄັກເລີຍ. ເອີ ຫັກມາແມ່ນຄວາມ ດຽວ
ເຂົາເອີ້ນໜໍ່ໄມ້ຫຍັງ?
ໜໍ່ໄມ້ບົງ ໜໍ່ໄມ້ບົງໄດ້ອ້າຍເດີ. ອັນນີ້ແຫຼະເພິ່ນເອີ້ນໜໍ່ໄມ້ບົງຫັ້ນເດ້. ເຈີອີກແລ້ວນາງໜຶ່ງຢູ່ຫັ້ນ ນາງໜຶ່ງ ໜໍ່ໜຶ່ງ.
ໜໍ່ໄມ້ບົງ ເອີ້ນຄືກັນນີ້ເນາະ.
ນາງເອກເຮົາກໍສູ້ເປັນສູ້ ລຸຍເປັນລຸຍເນາະ.
ມັນບໍ່ຂຶ້ນ
ເຂົ້າປ່າຮົກແບບນີ້ລະວັງແຕ່ທາງອັນນັ້ນແຫຼະ
ຢ້ານແຕ່ຕໍ່ ຢ້ານແຕ່ແຕນ
<laughs> ລະວັງແຕ່ຫາງຕໍ່ຫາງແຕນລະ.
ໃສ່ຫົວ
ແຕນງູຍາມນີ້ ລະວັງແຕນງູເດີ ຕິດຕາມນຳກັນ.
ໄປມາແຕ່ລູໄປຫາໜໍ່ໄມ້.
ນີ້ ໂອ້ຍ ຄັກໆໆ ຊີວິດຕາມບ້ານນອກບ້ານນານີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມີແຕ່ໜໍ່ຄັກໆນີ້. ນີ້ ດຽວໄປໃບ ໄປຊອມເອົາຢູ່ອັນນັ້ນ.
ຊ່ອຍເພິ່ນເດີ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເອີຍ ກໍໄດ້ ເພິ່ນບໍ່ມີຮອດທີ່ດິນຢູ່ໃຫ້ກໍມາເຮັດ
ນີ້ ນີ້ສຸກນີ້
ດິນເພິ່ນ
ນີ້ເດ້
ດິນຂອງຕົວເອງ ມີເລີຍ.
ໂດຍ ໂອເຄລະ
ມີເປັນດິນຂອງຕົວເອງ. ມາດູເມືອງເຊໂປນສອງມື້.
โอ้ โอ้ย เก็บตกอีกแล้ว
นี่นะ ถอยมาเห็นบ่
โอ้
มันบ่เข้าป่ามัน
น้องสุกหัว เกือบจุดขาดแล้วเกือบแตกขาดแล้วบ่หัน
บ่ขาด
ถอยไปถอยไปลงขุมเลย
ว่าไป
ตกโศกเลย
ส่งมาเมื่อแรง
โอ้ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ย
เลขเล่าออกมาว่า
โอ้ย พอได้หัวพอได้มีแห้งเนาะ
เลขเล่าออกมาว่านี่
เลขลาว
ออกอยู่บ่
บ่มื้อนี้เลขลาวได้
โอ้สิไปซื้อเลขเล่ากันมื้อแลง
บัดศุกร์เด้
เพราะว่าซื้อแต่เลขไทยมันบ่ถูก
ว่าเลขสิออกบ่นอกจากตกสะคองน่ะเนาะ
ย่านแม่นอยู่ซื้อเด้อมันสิออกเลขหยังเนี่ย
ตกขุมสะคองนะ
เลขหน่อไม้มีอยู่บ่
เลขหน่อไม้
ต้องกดเบิ่งใน Google เนาะ ถอยมาถอยมาเด้อ
บ้าทีมงานเอาคักอะไรเกือบจนขาดเนาะหลุดเลย
มันขาดดอกมันหลุด
อู้ขาวคักเด็ดเนาะเนี่ย ถึงสิบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็ขาวจั๊วะเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
เล็กแต่จิ๋วนี่แหละเอิ้น
ผ้าใบมากของดี
หน่อขาวนี่แกงแซ่บเลย มันจะหวานๆ ต้มจืดไว้ นี่มันก็ได้หลายเติบเลย
โอ้ยกิน
แกง
กับข้าวได้แรงแต่บ่เมื่อลงการมื้อแลง
อุ๊
มาซุ่มกันหันเพาะกันคนรู้จักกันมันเป็น
ยังอยู่ได้ยังพอมีอยู่ได้ก่อนนี่เด้พี่น้องเอ้ย ยังหลายอยู่ได้
มีเพื่อนดีกว่าไม่มีนี่นะถ้าบ่มีคนรู้จักก็บ่มีคนช่วยนี่เนาะ
น้องสุกหาตลอดแล้วหน่อไม้เนาะ
มีคนรู้จักกันนี่มันก็มีคนช่วยล่ะ
โดย
มีเพื่อนมากดีกว่าไม่มี จังได๋บัด
นี่แหละความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าพี่น้อง
โอ้นี่ผักกูดก็มีนี่
ดีบ่ดีได้เจอเห็ดปวกอีกได้นี่ไปนี่
นะ โอ้ผักกูดนี่
มันบ่แม่นได้ผักอันนั้นอายนะ
ฮะ
ผักหนามเคิน
ผักน้ำเออผักน้ำ
ผักหนาม <laughs>
ไป
เอาไปลวกไปต้มกินเนาะนึ่งกิน
น้ำผักน้ำ
โอ้แต่ว่าอันนี้ผักกูดนี่
นะ
นี่ผักกูดนี่กินได้ตัวนี้
ไป
นี่
อันนี้
นี่แหละผักกูดนี่
เออผักกูด
กินได้แหละนี่
ผักกูดผักน้ำ
นี่ยอดหนึ่งนี่ ใบมันเนาะเป็นยอด ตัวนี้ยอดนี่ พี่น้องไอ้นี่ นี่แหละผักกูดธรรมชาติเลยนี่
เนี่ย
อันนี้ปลาบอน บอนเนี่ยเอาไปเฮ็ดบอนอันนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปแล้วก็ ตากแห้งเนาะตากแห้งก็เอามาใส่อัน
มี
ใส่บังหลามเฮ็ดบ่อยสุบัติ
นะ
ข้าวหลามเฮ็ดบอนอันนี้นี่เฮ็ดบอนแห้งแกง อู้เด้ผักกูดเด้มาผักกูดก่อนเบิ่ง
ไอ้อยู่มันบ่แม่นโศกเลิก ถ้าเป็นโศกเลิกมีน้ำหลายต่ำ
นี่พี่น้อง
ไปเลยก็ติดหมุน
นี่ ผักกูดผักกูด วิตามินสูง
โอ้เขาป่าเลย
ผักตามธรรมชาติผักปลอดสารพิษนี่แหละพี่น้อง มันเกิดเองมันนะนี่ นี่ เกิดในป่าบอนนี่ อยู่แคมป์ไร่ของน้องสุกเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ยคักๆๆโอ้อุดมสมบูรณ์คักป่าแถวนี้
หานอนทางไหนล่ะมื้ออื่น
นี่ โอ้หลายหลายหลาย พอได้เก็บอยู่ นี่เด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาน้องสุกอีก จะได้ลงป่าได้ที่เฮาไปทุกที่ทุกแดนนี่
โอ้
อุ้ย
เดี๋ยวบ่ดี
ไปหาเจ้าถิ่นอีก
เคยขึ้นมาแล้ว
ยัง
หาครับ
ป่าแถวนี้ยังบ่เคยมาจักเทื่อ
ค่อยมานะเดี๋ยวสิมาเนาะ
เดี๋ยวไปหาเจ้าถิ่นอีก เดี๋ยวลงกัน เดี๋ยวสิมีข่าว <laughs> มาหาน้องสุกแล้วลงป่า
ไปทางไหนบ่
เอาไว้ในกระตานี่แหละ
เบิดแล้วบ่ไม้กลับคืน
โอ้ขาวคักเนาะ ยอดสุดยอด
ผู้อยู่พุ่นก็หลายกว่าหน่อไม้
จะได้ โดยไปเบิ่งไปบ่มันหลายหั่นแหละ
ป่าอยู่แล้ว
เอาจนหิวนัก ผักกูดแถวได้หลายสุก
คุณเพิ่งเห็นก็หลาย
โอ
ที่ป่า
้
ไปแต่น้องไป
โอ้
โอ้โอเคโอเค
ป่าผักกูดผักน้ำพร้อม
พูดทางนั้นก็มี
โอ้ยบ่ได้ใส่รองเท้า
ผักกูดผักหนามโอ้เก็บไปเลยเก็บผักกูดผักหนามไปนำเลย
ที่เกิบภาษาลาวว่าเกิบ
รองเท้า
ไปซะ
นี่มีแต่
<laughs> อุ้ย
ไปใส่สาวอันนี้ไปสาวไปซื้อรองเท้า
เออเก็บเลย เก็บผักกูดผักหนังนี่แหละเออนะ
ผู้เข้ามาเราก็ได้เราบ่จัก
ผักกูดผักหนาม
โอ้บอนป่าบอนเลย
อ๋อเป็นป่าแล้วเนาะแถวนี้เนาะ
ป่าบอน
เก็บผักหักหน่อนี่หน่อหนึ่ง หน่อผักกูด
ป่าบอนผักกูด
นี่ได้หลายเติบแล้วโอ้คักคักคัก อุดมสมบูรณ์คักพี่น้องเอ้ย
มันก็ดีแต่ละมาบุกธรรมชาติแบบนี้เนาะ
นี่
มันก็ดีเขาเฮาอยู่แต่ในเมืองในหน้าหลายก็มุดมัก
แม่นเลย
เออ
อากาศเนี่ยคักเลยบริสุทธิ์คักเลย
มันออกมาบ้านนอกบ้านนา
อากาศบริสุทธิ์พี่น้องเอ้ย นี่อันนี้เอาไป ต้มไปนึ่งกินเนาะพี่น้องเอ้ย
ป่าบอน
เขาเอิ้นผักหยังวะลืมเลย
ผักจอกกันจอง
ผักกันจองวะเนี่ย
เออ
โดย
รสชาติมันจะออกขมๆหน่อยนึง
กันจอง
ไปนึ่งกินขมๆหวานๆพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้อุดมสมบูรณ์คักผืนป่า อยู่แคมป์ไร่ของน้องสุกนี่
กันจอง
นี่พี่น้อง
ผักนี่เอาไปกินกับแกงหน่อไม้แซ่บ
โอ้แม่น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 ความ
มีหยังมีหยังซั่น
ผักกูด
เออ
ผักกรูด <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ภาษาไทยเอิ้นว่าผักกูดแม่นบ่ ผักกูดคือกันเนาะ ภาษาลาวเขาเอิ้นผักกูด ภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษจักสิว่าจั่งใด
บ้านน้องเอิ้นผักอันนี้ผักตีนตบ
ติงตบบ่
โดย
อ๋อ ผักติงตบเนาะ บ้านน้องสุกเอิ้นว่าผักติงตบ <laughs> เอิ้นต่างกันหน่อยนึง ว่าหอมคักเลยเนาะ หอมปลาบอนนี่หอมหุยๆอยู่ หอมใบบอนนี่
ป่าไปเอามาบ่ได้เป็นป่าพัฒนา จบคลิปเด้อพี่น้อง
เอานกซับเอาหยังนะ
บ่ต้องห่วงเด้อ
เออซับเอาผักนะ อ๋อ
มานำเบาลัดปลอดภัย เจ้าสุขปลอดภัยครับ เพิ่นมีบารมีแฮง
เออ ตัวนี้เฮาการกินได้แม่นบ่
กินกับแกงหน่อไม้มันแซ่บ
โอ้ เฮากินดิบเลยบ่เลยจั่งใด
กินดิบเลย
อ๋อ
เอาไปต้มก็ได้ เอาไปลวกนะ
โอ้
มีหยัง เขาพักหยัง
โดย เขาเอิ้น
ฮะ
อันเดียวกันแล้วเนาะกับตัวมีดอกนี่แม่นบ่
พักหยัง
แม่นบ่สุก
บ่
ต่างบ่อันต่างบ่
จ้ะ
มันหยังนี่เอามากินได้ไดอันนี้
เขาเอิ้นว่ามีหยังก็ภาษาบ้านน้องเนี่ย
ผักตีนตบ
ผักตีนตบ
บ่เคยกินแล้ว
อ๋อ กินกับแกงหน่อไม้แซ่บน้องสุกว่า
แซ่บเลยเคยกินตั้งแต่
เคยกิน
เรือได้กินกระจืดได้
บ่เคยกินอยู่พ่อแม่เคยพากิน
บ่เคยกินกับ
เออนี่เบิ่ง
บ่เคยกินกับบ่กิน
ขอเบิ่งใบมันนี่เออนี่ อาหารตามธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ย
เบิ่งธรรมชาติ
บ้านน้องเคยกิน
นี่ละ
<laughs>
ขนาดน้องก็ยังเคยกิน
เนาะ นี่แหละผักปลอดสารพิษก็เอิ้นว่า เออซับเอาเนาะมันต้องซับเอาจังได นี่ตัวนี้เป็นดอกคักอะไร <coughs> อ๋อเมื่อเฮาก็ล้างคักๆเนาะ
ล้างเสก็ได้
ล้างอยู่น้ำซีหั่น โดยโอ้นี่แหละเขาเอิ้นว่า
ใช้งามเลยเนาะสุดยอด
วิชาหาอยู่หากินของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ วิธีการซอกอยู่หากินตามพื้นป่า ถ้าให้คนในเมืองมาอยู่ก็ อาจจะบ่คุ้นเคยเนาะ แต่ว่าคนอยู่เขตนอกนี้ จะรู้จักเนาะว่าอันใดกินได้อันใดกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย ขนาดบ่เองบ่ลัดเองก็ยังบ่ฮู้เนาะ ว่าตัวนี้ กินได้หาก็เคยเห็นเนี่ยแต่ว่าตัวผักอันนั้น ผักหนามผักหยังผักกูดเนี่ยบ่ลัดเคยกิน อยู่เนาะพี่น้อง
ผักกระจองเคยกินอยู่
ผักกันจองก็เคยกิน
ผักน้ำ
แต่ว่าตัวนี้ครั้งแรกในชีวิตแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิชิมเบิ่งรสชาติเป็นจังไดมันเป็นจังไดขมๆบ่สุก
มันบ่ขม
รสชาติธรรมดาบ่
โดย
อ๋อ ແຕ່ວ່າຍັງອອກ
ຜູ້ມັກເຂົາກໍຈະວ່າແຊບ.
ໂອ້ ໂອ້ ຜູ້ໃດມັກແລ້ວວ່າແຊບເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນກໍຈະໜ້າຈະແຊບ ລົດຊາດມັນເປັນແນວໃດ ດຽວຊິມເບິ່ງ. ມັນຢູ່ແບບນີ້ເລີຍ ມັນຢູ່ເນາະ ມັນຢູ່ປົນກັບຜັກກາດຈອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຜັກກາດຈອງ ຜັກກູດ ມັນເປັນປ່າແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເດ້ ພຸ້ນ ເປັນປ່າເລາະຕາມສາຍຫ້ວຍຍາວພຸ້ນເລີຍ ຊ້ຳຊິເອົາ. ໂອ້ ປາໂຕ ນີ້ ເຮົາກໍໄດ້ເກືອບຊິເຕັມກະຕ່າເນາະ ເຄິ່ງໜຶ່ງເລີຍ ທັງໜໍ່ໄມ້ ທັງຜັກກາດຈອງ ທັງຜັກກູດ ທັງຜັກຕີນຕົບ ໂອ້ ຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ນີ້ແຫຼະ ຜູ້ໃດມາຢູ່ນຳນ້ອງສຸກກໍບໍ່ອົດຕາຍດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຜັກກູດ ເອົາຜັກກູດອີກ.
ນັ້ນກໍມາກິນຢູ່ປ່າ
ຜັກກູດ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ຕ້ອງໄປຊື້ກໍມີແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນ ບໍ່ຕ້ອງຊື້ກໍພໍໄດ້ກິນແລ້ວ. ສ່ຳຜັກຫຍ້າຄາໄທ ໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ຫຍັງນີ້ ຢາກກິນປູກິນປາກໍລົງໄປຫາຢູ່ນຳເຊ ແຕ່ວ່າຄືເຂົ້ານີ້ ໂອ້ ມັນຈຳເປັນທີ່ສຸດໄດ໋ ເຂົ້າກິນເຂົ້າສານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາຕາມປ່າບໍ່ມີເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄັນບໍ່ປູກ ປູກຕ້ອງມີເນື້ອທີ່ຫຼາຍ ແລ້ວກໍຕ້ອງພິຖີພິຖັນກັບມັນອີ່ຫຼີ ປູກເຂົ້າຈັ່ງໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເຮັດເປັນໄຮ່ກໍຕ້ອງໄດ້ເສຍຫຍ້າ ຕ້ອງບົວລະບັດຜັດສີມັນ ດູແລມັນຄັກແນ່. ເຮັດນາກໍຄືກັນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ຮັກສາລະດັບນ້ຳໃຫ້ໄດ້ ຮັກສາລະດັບນ້ຳບໍ່ໄດ້ກໍປານບໍ່ວ່າເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດນາກໍໄດ້. ໂອ້ ແຖວນີ້ກໍຫຼາຍຂະໜາດ ປ້າດ ຊ້ຳຊິເອົາ ຜັກກູດ. ຈັ່ງໃດອ້າຍສຸພັດ <laughs> ຊິເປັນວິນແລ້ວບໍ່? <laughs> ໂອເຄຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ແຖວນັ້ນຫຼາຍ ອ້າຍສຸພັດຫັ້ນ ຜັກກູດຫັ້ນ ຫັ້ນນະ.
ກິນໄປເລີຍ ພໍແຮງ
ດຽວອ້າຍສຸພັດຖືກະຕ່າ ຫິ້ວກະຕ່າໃຫ້ນ້ອງສຸກເດີ.
ລະວັງນະ ເບິ່ງທັງຕີນທັງມືນະ ຢ້ານງູເນາະ.
ນ້ອງຊິໄປເກັບຜັກກູດນີ້ກ່ອນ ເຫັນມັນຫຼາຍແລ້ວສະອອນ. ດຽວບ່າວລັດຊິເອົາຜັກກູດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຜັກຕາມທຳມະຊາດ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ. ໂອ້ ໂຊກໝານແລະໝານຄັກ ໝານຄັກ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຈີແຕ່ເຫັດປວກເດີຕອນນີ້. ຄັນໄດ້ເຈີເຫັດປວກນີ້ ໂອ້ ແຮງຄັກແຫຼະ. ນີ້ ບັກຫຼາຍໆນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
นี่ยอดใหญ่ๆ นี่มัน
เดี๋ยวเลาะไปหาน้องสุกเลย
ยอดเป็น อ้วนๆนั่นน่ะ
มีแต่ป่าผักกูด ป่าบอนป่าผัก กันจองผักตบ ผักหนาม
อยู่เทิงนั่นแหละมีทางน้ำ
แถวนี้บ่
นี่
เด็ดตอนนั้นก็แม่นแล้ววะ
ไม่ใช่
แม่นแล้วนี่
แม่นแต่บ่มีแบบ
บ่มีหน่ออ่อนเนาะ
บ่ออก
เอาละเป็นลูกจักคนล่ะ
ตัวนั้นผักน้ำตัวนั้น บ่
เป็นนี่เป็นโสดมานี่ 30 กว่าปี
นี่ป้าโธ่สุดยอด คัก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 
อยู่คนเดียวโสดๆอยู่นั่งขึ้นกับผู้เดียวสบายเบิ่ง
โอ้นี่ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าพี่น้องเอ้ย
แต่ YouTube อยู่แต่นำโทรศัพท์ผู้เดียว
นี่ สิ่งแวดล้อม
บ่ได้
พ่อบ่
ธรรมชาติให้มาเนาะ
ได้พ่อบ่
พอแล้ว
มีแต่เราเก็บผักกูดนี่ไปอยากได้อายก็อยากแบ่งเอาเมื่อโลกกินก็
เออเอาแม่เอาหลายๆเลย
เราไปเก็บผักกูดนั่นละ เดี๋ยวทีมงานเราเลาะๆไปหาหน่อไม้ต่ออีกเนาะ
โอ้
เด้ได้อีกแล้วหน่อหนึง
ทำนี้ซื่อ
นี่ท่านผู้ชมนี่ ท่านผู้ชมพี่น้องทุกคนเออได้หลายเติบเฮาก็น้องสุกเนาะ
ๆโดย
ผลงานสุดยอดเลยน้องสุกอู้เหือแตกเหือแตกเช็ดแน่เหือนะ
เสร็จมันก็ออกอีก
นี่ผักกูด ผักกูดผักน้ำผักหนังนี่ผัก ก้านจองพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผักติงตบนี่หน่อไม้ทางลมนี่เต็มเลยนี่ สุดยอดสุดยอดนี่ นี่หน่อไม้บักหลายๆนี่มีแต่ดวงขาวๆ นี่ก็มีผักอันนั้นนำนี่ผักบวงอันนี้ ผักบวงนะภาษาไทยเขาเอิ้นผักอะไรอย่างนี้อาชุพันธ์
เออเอิ้นคือกันนะ
ผักบวงกันเนาะ วิตามินสูงได้ผักนี่
เห็นได้ผักอะไรคะ
ฮะ
เห็นนะ
เห็นบ่
เห็น
โอ้น้องก็บ่บอกอายเห็นหลายนะ
ไปจ้างน้ำไปบ่
ลวกกินโอ้ยสุดยอดเลยลวกกินนึ่งกิน แบบบำรุงสายตาเนาะ บำรุงสายตาเลยป้าเหือออกคักขนาดเนาะ <laughs> เต็มหน้าเลย ออกเต็มหน้าเลยน้องสุก
ดีนะคนเยอะ
กินผักบวงหลายๆนอนหลับดี
ไม่ยังต้นนะ
หญ้าไปจ้างอะไรคะ
นี่ต้นเขา
อ๋อย่า การสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องทุกคนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมแสดงความคิดเห็นนะเด้อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปเนาะคลิปวิดีโอนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สบายดี
นี่หน่อไม้แต่สิบ่เอา